สบายดีกันยามเช้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ ทอดไข่ <laughs> ทอดไข่ใส่กระเทียมใส่อันซีอิ๊วขาว กินก่อนเติมพลังไปเฮ็ดงานพี่น้อง ก็มีแฮมนำเด้อมื้อนี้เด้อ แฮม แฮม ผัวนี่ก็ฮู้ว่าเมียมักก็ซื้อมาให้กินโลดได้ผัวนี่ก็ได้ก็ ส่วนหลายกินกับขนมปังพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้จะกินกับข้าว แจ่วน้ำพริกหนุ่มหั่นล่ะแห้งแล้ว <laughs> เอาข้าวเหนียวจ้ำไปจ้ำมาแห้งแล้วพี่น้อง มื้อนี้หุงข้าวกิน มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าทอดไข่น่ากินขนาดเลย หมากเผ็ดนี่ก็ได้มาแต่ว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง ข้างในยังฉ่ำอยู่เด้อ กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงาน แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่ได้อยู่บ่ได้เซา แต่ละมื้อก็ได้ แต่ว่าก็มีความสุขได้พี่น้อง อู้เฮีย มีความสุขที่ได้เฮ็ด ไปเฮ็ดงานก็ส่ำออกกำลังกาย ฟิตเนสในตัวพี่น้องไปเฮ็ดงานก็ได้น้ำหนักลงตั้งสี่โล ทั้งได้เงินทั้งเงินน้ำหนักก็ลด ได้สองอย่าง <laughs> ตามเคย ใช้ชีวิตค่อนข้างมีความสุข บ่แข่งกับไผแล้วก็บ่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับไผ อยู่แบบนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็บ่มีหมู่บ่มีคู่ มีหมู่มีคู่แล้วมันหลายปากหลายเสียง หลายความคิด อยู่ผู้เดียวนี่เนาะ เลิกงานมาเข้าบ้านมานั่งกินข้าว เฮ็ดคลิปได้เงิน อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวเพราะว่าเวลามันค่อนข้างจะน้อย อยู่กับครอบครัวนะ เพิ่งจะรู้ว่าการ บ่ยุ่งกับไผ แล้วก็บ่เอาไผเข้ามาในชีวิตนี้โคตรมีความสุขเลยพี่น้อง อยู่แบบนี้โคตรสบายใจเลยบ่ยุ่งกับไผแล้วก็บ่ บ่เว้าขวัญบ่นินทาไผอยู่แบบนี้ล่ะ เรื่องผู้อื่นสิเป็นแบบใดช่างแม่มัน เรื่องตัวเองมันผ่านให้มันรอดไปก่อน เป็นคนปลงกับชีวิต มีความสุขอยู่แบบใดก็อยู่แบบนั้นมีความสุขในสิ่งที่เฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นพี่น้อง คือข้อยลงคลิปเนี่ย <laughs> ถามว่าได้เงินบ่ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หลายเลย แต่ถามว่าลงไปเฮ็ดหยังก็ลงไปซั่นละ ลงไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขก็ลงไปพี่น้องเฮ็ดไป โอ้ย ถามว่ารวยบ่ก็บ่ได้รวยจนบ่ก็บ่ได้จน ปานกลาง พอมีอยู่พอมีกินนี่ล่ะ อยากกินหยังก็กิน ครับ อยากนอนแต่ว่ามันก็นอนบ่ได้นี่แหละ <laughs> มันต้องไปเฮ็ดงาน มันมีความสุขในการเฮ็ดงานพี่น้องข้อยนี่นะ คนอื่นอาจจะเมื่อยในการเฮ็ดงานแต่ว่าข้อยนี้ไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อมีความสุขเด้เพราะหยังเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแป๊บเดียวค่ำแป๊บเดียวมืดแป๊บเดียวค่ำแป๊บเดียวมืดด้วยการรอคอยเด้อรอคอยว่าเมื่อใดจะเลิกงานจะกลับบ้านแค่นั้นแหละรู้สึกว่าบ้านนี้มาแล้วรู้สึกว่ามีความสุขพี่น้องตักข้าวรอบสองก่อนเด้อ <laughs> รอบสองพี่น้อง <laughs> ตักข้าวรอบสองหมาผู้ใดมาเห่าเนาะจับต้มซะบ่โอ้หลายได้บัดเนี่ยก็ค่อยเว้าไปนะพี่น้องอยู่กับตัวเองให้มากๆแล้วจิฮู้ว่าตัวเองขาดหยังมีเพื่อนอยู่ในต่างแดนถ้าบ่ดีก็บ่ต้องคบแค่ทักทายผ่านจบครับห่อข้าวกันเด้อแซ่บอาลีอโลได้บัดเนี่ยเมื่อคืนนี้เส้นเก่าบ่ได้กินข้าวเย็นเลิกงานมานอนอาบน้ำนอนอืมชีวิตข้อยบ่ต้องการเพื่อนฝูงมีแต่เพื่อนร่วมงานต่างคนก็ต่างมีชีวิตต่างคนก็ใช้ชีวิตไผมันเพราะฉะนั้นแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วคนทั้งนี้เขาก็บ่มานั่งเว้าขวัญกันนะตื่นเช้ามาต่างคนต่างไป แลงมาก็เห็นหน้า คือผัวข้อยเนี่ย ข้อยเลิกงานมาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่ง ผัวกับลูกหลับแล้ว นอนกรนแล้วทั้งพ่อทั้งลูก ตะกี้กับลูกสาวเนาะลูกสาวอยู่นำกะ ลูกสาวก็หลับแล้ว ถ้าหากว่ามีมื้อวันหยุดก็คือจะบ่ได้อยู่นำกันพี่น้อง มื้อนึงเห็นหน้ากันบ่กี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ชีวิตในแต่ละมื้อ ต่างคนต่างตื่นมาเร่งรีบ ไปเฮ็ดหน้าที่ของไผของมัน เข้าบ้าน เข้าบ้านสิ่งที่สำคัญก็คือมีกิน กินแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเข้านอนพี่น้อง เวลาที่เป็นส่วนตัวที่สุดก็คือที่นอน สำหรับข้อยนะ อืม เลิกเวียกมานี่นั่งนี่ก็ได้มานั่งนี่โอ้มีความสุขขนาดข้อยได้ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากกินกิน อยากนอนนอน จะนอนก็ต้องเป็นเวลาเวลาที่บ่ได้เฮ็ดงาน แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อยู่กับความเป็นจริงพี่น้อง แล้วก็บ่สร้างแบบว่า สร้างจินตนาการแบบว่าความบ่จริงอะเนาะ เขาเจ้าฮ้องอิหยังก็ ใส่หน้ากาก เอาตัวจริงของตัวเองมาแล้วจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นแบบใดพี่น้อง ใช้ชีวิตให้มันถูกเด้อ อืมครับ ใช้ชีวิตให้ถูกที่ถูกเวลา แล้วก็จะมีความสุข อย่าลืมใช้ชีวิตให้ถูกที่ ถ้าบ่ถูกที่ก็บ่มีความสุขเด้ บ่อนใดเป็นทุกข์ก็บ่ไป บ่สร้าง สร้างในสิ่งที่แบบว่าตัวเองรู้สึกว่าเออมีความสุขบ่ทุกข์ เฮ็ดไปโลดพี่น้องเชื่อข้อย อะไรมีความสุขเฮ็ดไปแต่อย่าห้ามไปเบียดเบียนผู้อื่นเด้อ คำคมสำหรับมื้อนี้ กินดีอยู่ดี <laughs> ใช้ชีวิตให้มีความสุขบ่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็อยู่อยู่ถูกที่ถูกเวลา ชีวิตก็มีความสุขแล้วพี่น้องไปแล้วมื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดงานคือเก่าแต่ว่าก็มีความสุขเด้ไปเฮ็ดงานในแต่ละมื้อบ่เมื่อย เมื่อยอยู่แต่ว่าก็มีความสุขในการทำงานพี่น้องกำลังแฮปปี้ในการทำงานอยู่ว่าซั่นซะไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเด้อบ๊ายบาย